นิทานเรื่องกระต่ายน้อยกับเมฆปุยฝ้าย ในทุ่งหญ้าเขียวขจีที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา แสงแดดยามเช้าสาดส่องลงมา กระทบกับหยดน้ำค้างที่เกาะอยู่บนใบหญ้า ราวกับอัญมณีเม็ดเล็กๆ สายลมเย็นสบายพัดผ่านมาเบาๆ พลิ้วไหวทุ่งหญ้าให้โบกสะบัด ราวกับคลื่นสีเขียว ในบรรยากาศที่แสนสดชื่นนี้เอง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ชื่อปุย กำลังกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุข ปุยเป็นกระต่ายที่มีขนสีขาวสะอาด ราวกับสำลี ดวงตากลมโตสีดำขลับเป็นประกายสดใส จมูกเล็กๆขยับขึ้นลงอย่างรวดเร็ว เพื่อดมกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าที่บานสะพรั่งอยู่ทั่วทุ่ง ปุยเป็นกระต่ายที่ช่างสงสัยและรักการผจญภัยเป็นชีวิตจิตใจ ทุกๆวัน ปุยจะออกสำรวจทุ่งหญ้าและป่าละเมาะใกล้ๆบ้านโพรงของตนเอง ปุยชอบที่จะค้นพบสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้หลากสีสัน แมลงตัวเล็กๆที่บินว่อน หรือแม้กระทั่งก้อนหินรูปร่างแปลกตา ทุกสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับกระต่ายน้อย เช้าวันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่ปุยรับประทานอาหารเช้า เป็นหญ้าอ่อนและใบแครอทสดๆ ที่คุณแม่กระต่ายหามาให้แล้ว ปุยก็ตัดสินใจที่จะออกไปสำรวจทุ่งหญ้าทางทิศตะวันตก ซึ่งเป็นทิศที่ปุยไม่ค่อยได้ไปบ่อยนัก ปุยกระโดดข้ามก้อนหินเล็กๆ และหลีกเลี่ยงคุ้มไม้หนามอย่างคล่องแคล่ว หูยาวๆของปุยตั้งชัน คอยฟังเสียงต่างๆรอบตัว ปุยสูดดมกลิ่นหญ้า กลิ่นดิน และกลิ่นดอกไม้ป่าอย่างเพลิดเพลิน ขณะที่ปุยกำลังกระโดดไปตามทางอย่างสนุกสนาน สายตาก็พลันเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกตา บนท้องฟ้าสีฟ้าสดใส มีกลุ่มเมฆสีขาวล่องลอยอยู่ เมฆเหล่านั้นไม่ได้มีรูปร่างธรรมดาเหมือนเมฆอื่นๆ แต่กลับมีรูปร่างคล้ายกับปุยฝ้ายก้อนโต บางก้อนก็ดูเหมือนภูเขาน้ำแข็ง บางก้อนก็ดูเหมือนสัตว์ต่างๆ ที่กำลังวิ่งเล่นอยู่บนท้องฟ้า ปุยหยุดกระโดด แล้วเงยหน้ามองเมฆเหล่านั้นด้วยความสนใจ ดวงตากลมโตของปุยเป็นประกายระยิบระยับด้วยความตื่นตาตื่นใจ ปุยไม่เคยเห็นเมฆที่มีรูปร่างสวยงาม และน่าสนใจเช่นนี้มาก่อน ปุยจินตนาการว่าเมฆเหล่านั้นคงจะนุ่มนิ่มและเย็นสบายเหมือนปุยฝ้ายจริงๆ ถ้าฉันได้ขึ้นไปอยู่บนเมฆเหล่านั้นบ้างก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะ ปุยพึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความปรารถนา คงจะสนุกมากถ้าได้กระโดดโลดเต้นอยู่บนเมฆปุยฝ้ายเหล่านั้น ความคิดที่จะได้สัมผัสกับเมฆปุยฝ้ายนั้นทำให้ปุยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ปุยตัดสินใจที่จะหาทางขึ้นไปบนเมฆเหล่านั้นให้ได้ ปุยมองไปรอบๆตัวเพื่อหาทางขึ้น แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ก็ไม่เห็นบันได หรือทางที่จะพาปุยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้เลย ปุยกระโดดขึ้นไปบนเนินดินเล็กๆ เพื่อให้มองเห็นได้ไกลขึ้น ปุยเห็นว่าเมฆปุยฝ้ายเหล่านั้นลอยอยู่สูงเสียจนดูเหมือนเป็นเพียงจุดเล็กๆบนท้องฟ้า ปุยถอนหายใจด้วยความผิดหวัง แต่ถึงกระนั้น ปุยก็ยังไม่ยอมแพ้ ปุยเป็นกระต่ายที่มุ่งมั่นและไม่ยอมท้อถอยง่ายๆ ปุยเริ่มออกวิ่งไปตามทุ่งหญ้า โดยหวังว่าจะพบกับใครสักคนหนึ่ง ที่อาจจะช่วยให้ปุยขึ้นไปบนเมฆได้ ปุยวิ่งผ่านดอกไม้หลากสีสัน ผีเสื้อที่โบยบิน และแมลงต่างๆที่กำลังทำงานกันอย่างขยันขันแข็ง ปุยทักทายสัตว์ตัวอื่นๆที่พบเจอระหว่างทาง แต่ไม่มีใครที่สามารถช่วยให้ปุยขึ้นไปบนเมฆได้เลย เมื่อปุยวิ่งมาถึงริมป่าละเมาะ ปุยก็พบกับคุณกระรอกตัวหนึ่งกำลังกระโดดไปมาอยู่บนต้นไม้สูง คุณกระรอกมีขนสีน้ำตาลอ่อน หางฟูเป็นพวง ดวงตากลมใส และแก้มที่เต็มไปด้วยลูกนัด สวัสดีครับคุณกระรอก ปุยทักทายด้วยความสุภาพ สวัสดีจ้ะเจ้ากระต่ายน้อย มีอะไรหรือจ๊ะ คุณกระรอกตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่ร่าเริง คือว่า ผมอยากจะขึ้นไปบนเมฆปุยฝ้ายเหล่านั้นนะครับ คุณกระรอกพอจะทราบวิธีขึ้นไปบ้างไหมครับ ปุยถามพลางชี้ไปที่กลุ่มเมฆสีขาวที่ยังคงล่องลอยอยู่บนท้องฟ้า คุณกระรอกมองตามที่ปุยชี้ แล้วหัวเราะเบาๆ <laughs> เจ้ากระต่ายน้อย เมฆเหล่านั้นอยู่สูงเสียจนไม่มีใครสามารถขึ้นไปถึงได้หรอกจ้า เมฆไม่ได้เป็นเหมือนก้อนปุยฝ้ายที่เราจับต้องได้ เมฆเป็นเพียงไอน้ำที่รวมตัวกันอยู่ในอากาศเท่านั้นเอง ปุยรู้สึกผิดหวังเมื่อได้ยินคำอธิบายของคุณกระรอก ความฝันที่จะได้กระโดดโลดเต้นอยู่บนเมฆปุยฝ้ายนั้น ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้เสียแล้ว ปุยหูตกและทำท่าทางเศร้าสร้อย คุณกระรอกสังเกตเห็นท่าทางของปุย ก็รู้สึกสงสาร ถึงแม้ว่าเราจะขึ้นไปบนเมฆไม่ได้ แต่บนโลกนี้ก็ยังมีสิ่งสวยงามและน่าสนุกอีกมากมายเลยนะเจ้ากระต่ายน้อย ทำไมเจ้าไม่ลองมองไปรอบๆตัวดูล่ะ ปุยเงยหน้าขึ้นมองตามที่คุณกระรอกบอก ปุยมองเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว ดอกไม้หลากสีสัน ผีเสื้อที่โบยบิน และต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา ปุยสูดอากาศบริสุทธิ์ และได้กลิ่นหอมของธรรมชาติ ปุยเริ่มรู้สึกดีขึ้น คุณกระรอกพูดถูก ปุยพึมพำกับตัวเอง ถึงแม้ว่าจะขึ้นไปบนเมฆไม่ได้ แต่ที่นี่ก็มีสิ่งสวยงามมากมายจริงๆ คุณกระรอกกระโดดลงมาจากต้นไม้ และเดินเข้ามาหาปุย ถ้าอย่างนั้น วันนี้เจ้ากระต่ายน้อยสนใจที่จะสำรวจป่าละเมาะแห่งนี้กับข้าไหมล่ะ ข้ารู้จักสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่งและทีเดียว ปุยเงยหน้าขึ้นมองคุณกระรอกด้วยความดีใจ จริงหรือครับคุณกระรอก ผมยินดีมากๆเลยครับ จากนั้น ปุยและคุณกระรอกก็เริ่มออกสำรวจป่าละเมาะด้วยกัน พวกเขาเดินผ่านต้นไม้สูงใหญ่ พุ่มไม้หนา และลำธารใส พวกเขาพบกับสัตว์ต่างๆมากมาย ทั้งกระรอกตัวอื่นๆ นกนานาชิน และแม้กระทั่งกวางตัวใหญ่ที่กำลังเล็มหญ้าอยู่ริมลำธาร ระหว่างทาง คุณกระรอกเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับป่าละเมาะให้ปุยฟัง ปุยรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นกับเรื่องราวเหล่านั้นมาก ปุยได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมาย เกี่ยวกับธรรมชาติและสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่า เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ทั้งปุยและคุณกระรอกก็พากันกลับบ้าน ปุยรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็มีความสุขมาก ปุยขอบคุณคุณกระรอกสำหรับมิตรภาพและการผจญภัยที่แสนสนุกในวันนี้ เมื่อปุยกลับมาถึงบ้านโพรง คุณแม่กระต่ายก็กำลังรออยู่ด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นปุยกลับมาอย่างปลอดภัย คุณแม่กระต่ายก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ปุยลูกรัก วันนี้ลูกไปไหนมา ทำไมกลับมาช้าจัง คุณแม่กระต่ายถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน
ปุยเล่าเรื่องราวการผจญภัยในวันนี้ให้คุณแม่ฟัง ตั้งแต่การเห็นเมฆปุยฝ้าย การพูดคุยกับคุณกระรอก และการสำรวจป่าละเมาะ คุณแม่กระต่ายฟังเรื่องราวของปุยด้วยความตั้งใจ และยิ้มให้กับความช่างสงสัย และการผจญภัยของลูกน้อย ปุยลูกรัก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาเสมอไป แต่การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการมีเพื่อนที่ดี ก็เป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะลูก คุณแม่กระต่ายกล่าวด้วยความรัก ปุยพยักหน้าด้วยความเข้าใจ ปุยรู้สึกขอบคุณคุณแม่สำหรับคำสอน และรู้สึกขอบคุณคุณกระรอกสำหรับมิตรภาพที่แสนดี คืนนั้น ปุยนอนหลับฝันดี ปุยฝันเห็นทุ่งหญ้าสีเขียว ป่าละเมาะที่สวยงาม และเพื่อนใหม่ที่แสนดี ถึงแม้ในฝันจะไม่มีเมฆปุยฝ้ายให้กระโดดเล่น แต่ปุยก็มีความสุขกับสิ่งที่ตนเองมี และได้พบเจอในโลกแห่งความเป็นจริง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปุยยังคงเป็นกระต่ายที่ช่างสงสัยและรักการผจญภัย แต่ปุยก็เรียนรู้ที่จะมองเห็นความสวยงาม และความสุขจากสิ่งต่างๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าเขียวขจี ดอกไม้หลากสีสัน หรือมิตรภาพที่แสนดีจากเพื่อนๆ และครอบครัว ปุยเข้าใจแล้วว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา เพียงแค่เราเปิดใจและมองด้วยความรักและความเข้าใจ